โดยสำหรับข่าวในวันนี้ก็โยกย้ายไปที่ความขัดแย้งในตะวันออกกลางกันบ้างนะ และหากจะมองดูมวยให้ถูกคู่ที่สุด ก็คงจะเป็นคู่ระหว่างอิหร่านและอิสราเอล ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา กองทัพอิสราเอลแถลงข่าวว่าพวกเขานั้นทำการโจมตีทางอากาศต่อฐานที่มั่นของนักรบอิหร่านในประเทศซีเรียทางภาคตะวันออกของประเทศ ซึ่งจากการรายงานข่าวในประเทศซีเรียระบุว่าจากการโจมตีของอิสราเอลมันส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตมากถึง สิบห้า คนในการโจมตีที่เมืองเดอาซูรีและเมืองอาบูคามาน โดยที่ทั้งสองเมืองนี้นะครับผมเป็นเมืองชายแดนขนาดใหญ่ที่ติดระหว่างพรมแดนซีเรียกับอิรักนู่นเลยนะ โดยกระทรวงกลาโหมอิสราเอลระบุว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นมุ่งไปที่ทรัพย์สินของหน่วยนักรบกองพลที่ สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ของอิหร่านและหน่วยปฏิบัติการข่าวกองพิเศษของกองทัพพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามแห่งอิหร่านและหน่วยปฏิบัติการพิเศษกองกำลังคุสของอิหร่านในซีเรียหรือที่รู้จักกันในหน่วย หนึ่งแปดแปดสี่ศูนย์ ซึ่งแน่นอนนะครับผมหน่วยนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งหน่วยที่ให้การสนับสนุนนักรบต่างๆทั้งในประเทศซีเรียและในอิรักโดยส่วนมากแล้วจะถูกตาหน้าว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายและทางนี้ไม่ใช่แค่มีหน้าที่ในการสนับสนุนเท่านั้นพวกเขายังมีหน้าที่ในการทำการรบโจมตีทั่วไปอีกด้วยโดยผู้เสียชีวิตจำนวนมากนั้นเชื่อว่าน่าจะเป็นทหารที่ปรึกษาและนักรบที่สนับสนุนประธานาธิบดีบาซาอัลอาซาดแห่งซีเรียนั่นเองนะและอิสราเอลน่าจะใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดจากค่ายของสหรัฐโจมตีทางอากาศอย่างน้อยๆคือสิบครั้งในขณะที่กลุ่มสังเกตการณ์ด้านมนุษยชนที่ประจำการอยู่ในซีเรียก็ออกมารายงานเหตุการณ์การโจมตีนี้ของอิสราเอลที่ประเทศซีเรียด้วยเช่นกันว่าจากการโจมตีของอิสราเอลนั้นมาทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่าสิบห้ารายและยังไม่ใช่แต่เพียงเท่านี้มันยังทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกด้วยจำนวนถึงยี่สิบคนซึ่งส่วนใหญ่เชื่อว่าน่าจะเป็นนักรบที่สนับสนุนอิหร่านรวมถึงเจ้าหน้าที่กองทัพปฏิวัติอิหร่านอีกหลายๆคนก็ถูกสังหารในการโจมตีครั้งนี้ด้วยโดยกลุ่มผู้สังเกตการระบุว่ามีหน่วยความมั่นคงของอิหร่านสองคนนักรบซีเรียสองคนและนักรบที่สนับสนุนอิหร่านอีกห้าคนถูกสังหารคาบ้านพักเลยนะครับผมในเมืองเดอาซูรีเช่นเดียวกับสำนักข่าวของอิหร่านก็รายงานว่าการโจมตีดังกล่าวนั้นด้วยระบอบไซออนิกที่อิหร่านก็ใช้คำนี้เรียกอิสราเอลอยู่แล้วนะระบุว่าเจ้าหน้าที่คนสำคัญของกองทัพอิหร่านที่เสียชีวิตเบลุสวาเฮดีซึ่งเขาผู้นี้เนี่ยเป็นหนึ่งในกำลังคนสำคัญของสมาชิกกองกำลังคุดที่มีหน้าที่ดูแลนักรบและให้คำปรึกษาทางด้านการทหารในประเทศซีเรียซึ่งปฏิบัติการโจมตีในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นหลังจากหน่วยงานความมั่นคงซินเบตของอิสราเอลซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลที่ส่วนตัวก็มองว่าทำหน้าที่ได้ดีไม่แพ้กับหน่วยมอสซาดของอิสราเอลเลยนะในสงครามที่ฉนวนกาซาการข่าวอะไรก็ตามข้อมูลระบุตำแหน่งของฮามาสการบุกโจมตีในเขตเวสต์แบงก์ส่วนตัวก็มองว่าข่าวกองซินเบตก็ทำหน้าที่ได้ไม่เลวเลยนะเอาจริงๆเธอประกาศว่าจากเหตุการณ์การโจมตีที่เกิดขึ้นนี้มีข้อมูลที่เชื่อได้ว่ากองทัพอิหร่านนั้นพยายามขนอาวุธอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงเช่นจรวดหรือขีปนาวุธข้ามฝั่งเข้ามาให้ชาวปาเลสไตน์ที่เป็นกลุ่มก่อการร้ายและหัวรุนแรงจากทางฝั่งของเวสต์แบงก์กลาโหมอิสราเอลระบุว่าการโจมตีในครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างทันท่วงทีเลยนะในชั่วข้ามคืนเพื่อตอบสนองต่อการลักลอบขนสินค้าและทรัพย์สินที่เป็นอันตรายและโจมตีเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับอิหร่านโดยตรงและอิสราเอลเชื่อว่าการโจมตีครั้งนี้จะทำให้เจ้าหน้าที่ปฏิวัติของกองทัพอิหร่านหลายคนถูกสังหารอย่างทันที นี่จะเป็นความพยายามในการหยุดยั้งเหตุการณ์ก่อการร้ายในอิสราเอลและความรุนแรงระหว่างชายแดนปาเลสไตน์และคนอิสราเอลในพื้นที่ ซึ่งสำหรับการโจมตีของอิสราเอลที่ประเทศซีเรียก็ถือว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่แปลกใหม่อะไรนะครับผม เพราะตลอดระยะเวลานับตั้งแต่ซีเรียทำสงครามกลางเมืองในประเทศมาอย่างยาวนานถึง สิบสาม ปีอิสราเอลเนี่ยก็ทำการโจมตีพื้นที่ที่อยู่ภายใต้เขตอำนาจของประธานาธิบดีบาซาอัลอัสซาดเนี่ยไปมากกว่า หนึ่งร้อย ครั้งแล้วอย่างแน่นอนเลยเพราะนโยบายการต่างประเทศ การช่วยเหลือเรื่องของการทำสงครามการยึดครองอำนาจในประเทศซีเรีย ประธานาธิบดีบาซาอัลอัสซาดนั้นได้รับแรงสนับสนุนมาจากอิหร่านโดยตรงเลยและสามารถครองอำนาจนักรบต่างๆให้มาเป็นพวกของตนได้ ก็เป็นเพราะมาจากฝีมือของอิหร่านด้วยเช่นกันและนอกจากนี้ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียด้วยในเรื่องของการช่วยเหลือทางด้านอาวุธที่มีความทันสมัยเรียกได้เลยว่าซีเรียในปัจจุบันนี้เนี่ยถือเป็นสมรภูมิแห่งสงครามตัวแทนระหว่างสหรัฐและซีเรียเลยก็ว่าได้นะครับผมและยังโจมตีอย่างต่อเนื่องเมื่อในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเกิดการโจมตีใหญ่ทั่วเมืองอาเลโปเมืองทางทิศเหนือติดกับประเทศตุรกีซึ่งเมืองนี้เนี่ยก็เป็นเมืองที่สำคัญที่สุดของประเทศซีเรียอีกหนึ่งเมืองเลยเป็นเมืองศูนย์การค้าเป็นเมืองการท่องเที่ยวแต่ก็เป็นเมืองที่มีความวุ่นวายสูงเช่นกันในการตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีของกลุ่มต่างๆในอดีตนะครับผมมีการต่อสู้ถึงขั้นปิดตายเมืองนี้ไม่ให้ใครเข้าออกแม้กระทั่งอากาศยานเครื่องบินก็ถูกระงับขาเข้าโดยตามการรายงานล่าสุดระบุว่าอิสราเอลโจมตีสนามบินอาเลโปซึ่งถือเป็นสนามบินหลักทางตอนเหนือของซีเรียและเมืองอัตลียาที่ห่างออกจากเมืองอาเลโปเมืองหลักห่างออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไกลกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรจนทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมกันมากถึง สามสิบแปด รายซึ่งถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะโดยสำหรับการโจมตีในครั้งนี้แหล่งข่าวจากซีเรียระบุอิสราเอลนั้นใช้โดรนติดหัวรบระเบิดและทำให้มีการเผยแพร่ภาพออกมาเป็นจำนวนมากว่าหน่วยต่อต้านอากาศยานของกองทัพซีเรียนั้นใช้ปืนกลต่อต้านอากาศยานยิงขึ้นไปบนท้องฟ้าเพื่อสกัดกั้นการโจมตีของอิหร่านเป็นจำนวนมากซึ่งทางกองทัพซีเรียกล่าวว่าการโจมตีของอิสราเอลในครั้งนี้เกิดขึ้นทางตอนเหนือของกรุงดามัสกัสเป็นเมืองทางตอนเหนือที่เชื่อมเส้นทางหลักหลายๆเส้นทางซึ่งปกติทั่วไปแล้วการโจมตีของอิสราเอลก็จะมุ่งไปที่การโจมตีพวกสนามบินเส้นทางโทรคมนาคมอยู่แล้วของประเทศซีเรียในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่จะมาหนักขึ้นนับตั้งแต่สงครามอิสราเอลฮามาสเกิดขึ้นส่วนหนึ่งก็เป็นเหตุผลมาจากการที่กลุ่มนักรบฮิสบอลเลาะห์ในซีเรียหรือนักรบกลุ่มอื่นๆในซีเรียเองมีการยิงจรวดเข้าไปตกในพื้นที่ราบสูงโกลานพื้นที่ยึดครองของอิสราเอลเป็นจำนวนมากรายงานข่าวระบุว่าการโจมตีนั้นเริ่มปฏิบัติการของอิสราเอลตั้งแต่เวลาตีหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาทีและไม่ใช่แค่ฝีมือการโจมตีของอิสราเอลเท่านั้นนอกจากนี้ยังมีกลุ่มกบฏในพื้นที่ที่ต่อต้านอำนาจของประธานาธิบดีซีเรียส่งโดรนติดหัวรบระเบิดเข้ามาโจมตีหลายเขตในเมืองอาเลโปเช่นกันไม่ว่าจะเป็นเขตอิบลิบเขตยีบรินชานเมืองทางตอนใต้ของเมืองอาเลโปและเขตพื้นที่บางส่วนของเมืองทางตะวันตกโดยที่กลุ่มกบฏอ้างว่าการโจมตีดังกล่าวนี้นะครับผมเป็นการโจมตีต่อคลังขีปนาวุธที่เก็บซ่อนของกลุ่มก่อการร้ายฮิสบอลเลาะห์แห่งเลบานอนอื้อหื ก็เพิ่งมารู้เหมือนกันว่ากลุ่มกบฏซีเรียก็ทำสงครามกับกลุ่มก่อการร้ายด้วย เอาจริงๆนะซีเรียค่อนข้างจะเป็นประเทศที่มีความขัดแย้งซับซ้อนเอาเรื่องเหมือนกัน พวกเขาทำสงครามแบ่งพรรคแบ่งฝ่ายกันหลากหลายมากๆ โดยที่กระทรวงความมั่นคงของประเทศซีเรียกล่าวว่าจากความก้าวร้าวของอิสราเอลดังกล่าว มันส่งผลให้เกิดความทุกข์ทรมานและการบาดเจ็บของพลเรือนและเจ้าหน้าที่ทางทหารจำนวนหนึ่ง และยังก่อให้เกิดความสูญเสียอย่างเป็นรูปธรรมต่อทรัพย์สินสาธารณะและทรัพย์สินส่วนตัวของพลเรือนเป็นจำนวนมาก เบื้องต้นจากการรายงานเชื่อว่าจากการโจมตีของอิสราเอลดังกล่าว จะทำให้มีผู้เสียชีวิตรวมกันมากถึง สามสิบแปด ราย ซึ่งจำนวนนี้เนี่ยถือเป็นจำนวนที่มีการรายงานออกมาเยอะมากกว่าจำนวนที่แหล่งข่าวภายในประเทศซีเรียเอง มีการรายงานไปก่อนหน้านะครับผม โดยในจำนวนนี้มีสมาชิกของกลุ่มฮิสบอลเลาะห์กลุ่มติดอาวุธเลบานอนจำนวน ห้า ราย ซึ่งก็ต้องขยายความทุกคนสักนิดนึงว่ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์นั้นเข้ามาอยู่ในประเทศซีเรียนับตั้งแต่ความขัดแย้งสงครามกลางเมืองซีเรียเกิดขึ้น และปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นกำลังรบส่วนหนึ่งของประธานาธิบดีบาซาร์อัลอัสซาดด้วย ผู้นำซีเรียคนปัจจุบันในขณะที่กลุ่มสังเกตการเพื่อสิทธิมนุษยชนในประเทศซีเรีย หน่วยงานสังเกตการด้านการสงครามระบุว่าจากการโจมตีของอิสราเอลในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานั้น มีทหารของซีเรียเสียชีวิตไปมากถึง สามสิบหก นายเลยนะ และบาดเจ็บอีกกว่า สิบ ราย โดยในการโจมตีที่เมืองอเลโปทั้งหมดซึ่งในความหมายนี้มันไม่ใช่แค่นักรบกลุ่มติดอาวุธด้วยนะ แต่มันหมายถึงทหารซีเรียจริงๆเลยนะที่เสียชีวิตไปที่ทำงานและขึ้นตรงต่อรัฐบาลซีเรียโดยตรง ก็เรียกเลยว่าจากการโจมตีทั้งหมดนี้การบู๊เปิดฉากโจมตีของอิสราเอล พวกเขาไม่ได้แค่เปิดฉากสงครามแลกกับฮามาสเท่านั้นนะครับผมปัจจุบันสถานการณ์ภายนอกประเทศก็ร้อนแรงเหมือนกันโดยเฉพาะกับกลุ่มฮิซบอลเลาะห์และกลุ่มนักรบต่อต้านอื่นๆที่สนับสนุนโดยอิหร่านเรียกได้เลยว่ามีหลายกลุ่มหลายฝ่ายมากๆนะที่กล้าเปิดหน้าแลกกับอิสราเอลณขนาดนี้